สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องที่เราหยิบยกมาเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของคุณบิวค่ะ คุณบิวส่งเป็นอีเมลมาที่รายการ The Ghost Radio ของพี่แจ็ค ออกอากาศเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ชื่อเรื่องว่าสะกดรอยค่ะ เรื่องสะกดรอยนี้จะเป็นยังไงเราลองมาฟังกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้ว คือตอนนั้นคุณบิวเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ แล้วเขาจะต้องเก็บตัวอย่างชีวภาพจากสัตว์ เขาก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาว่า เดี๋ยวจะไปเก็บตัวอย่างกันที่ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งในกลุ่มจะมีสี่คน มีน้องอาย พี่ฝน อาจารย์โก แล้วก็คุณบิวค่ะ ทั้งสี่คนก็ตกลงกันไปที่ป่าแห่งหนึ่ง แล้วก็ออกเดินทางกันไปที่จังหวัดของป่าแห่งนั้น ตอนไปถึงมันก็ดึกแล้ว อาจารย์ก็จองโรงแรมให้ทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนอนพักคนละห้องกันเลย แล้วก็แจ้งแผนเวลาว่า พรุ่งนี้จะไปเก็บตัวอย่างสองเวลานะ พอเช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์ก็พานักเรียนทุกคนไปที่ป่า พอถึงป่า อาจารย์ก็บอกวิธีการเดินเรียงแถวตอนเดี่ยวนะคะ โดยคุณบิวเป็นผู้ชาย แล้วก็ให้เดินปิดท้าย คุณบิวบอกว่าป่าร่มรื่นมาก ทั้งสี่คนสนุกกันมาก พอเดินไปเรื่อยๆ จนถึงที่มันมีหญ้าคาขึ้นสองข้างทาง คุณบิวบอกว่าพอเดินเรื่อยๆ มันก็ได้ยินเหมือนกับมีเสียงอะไรแหวกมาทางซ้ายมือ แล้วก็มีเสียงเลียปากมาด้วย เป็นเสียงแบบ คุณบิวก็คิดว่าน่าจะเป็นหมาแถวนั้นแหละ มันเดินมา แล้วมันก็เลียปากแผลบๆ เดินกันไปถึงสุดทาง อาจารย์ก็บอกว่ามันสุดทางแล้ว เดี๋ยวให้พวกเราวนกลับมาที่เดิมนะ แล้วก็ให้นักศึกษาเก็บแบบเดิมนะ ตอนที่เดินวนกลับมาเสียงนั้นก็หายไปนะคะ แล้วพอทั้งสี่คนเก็บตัวอย่างเสร็จก็กลับมาทานข้าวที่โรงแรม อาจารย์ก็บอกว่าหนึ่งทุ่มมาเจอกันอีกรอบ เดี๋ยวต้องออกไปเก็บกันอีกรอบนึง แล้วระหว่างนั้นจะมีเวลาขึ้นมาให้พักผ่อนนะคะ เพื่อรอเวลาหนึ่งทุ่ม ตอนที่ขึ้นมาพัก คุณบิวเขาก็ฝันว่า ในฝันเขานอนที่โรงแรมนี้แหละ แล้วก็มียายคนหนึ่งมายืนที่ปลายเตียง ลักษณะของยายจะเป็นผมสั้นๆ ผมขาว ใส่เสื้อคอกระเช้า สวมผ้าถุง ยายยิ้มแล้วก็เอามือชี้ไปที่คุณบิว คุณบิวเขาก็กลัวนะ แล้วก็ตะโกนว่า ยาย ยายมาทำอะไรที่ห้องผมเนี่ย แต่ยายก็ไม่ตอบ ได้แต่หัวเราะ สักพักคุณบิวก็กลัวแล้วก็ดิ้นจนหลุดออกจากความฝัน คุณบิวเขาก็เลยตื่นแล้วก็วิ่งไปหาอาจารย์ พร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้อาจารย์ฟัง แต่อาจารย์ก็บอกว่าคุณบิวกินเยอะแล้วก็ฝันไป มันก็แค่ความฝันไม่มีอะไร พอถึงเวลาหนึ่งทุ่มทุกคนก็เตรียมตัวกันไปนะคะ แล้วพอไปถึงก็ใส่ไฟฉายรัดหัว จะเป็นไฟฉายที่คล้ายๆที่เขาเอาไว้ส่องกบ คุณบิวบอกว่าตอนนั้นหาสัตว์ได้เยอะมาก ต่างกับตอนเช้า พอเก็บไปเรื่อยๆ ที่เก็บสัตว์ก็เริ่มเต็ม คุณบิวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาของไปเก็บให้ที่รถก่อน แล้วตอนที่ไปที่รถนะคะ สายตาคุณบิวเขาก็มองไปที่กระจกข้างๆของรถ เขาก็เห็นว่ามีคนมายืนอยู่หลังรถ คุณบิวเขาก็เลยคิดว่าเป็นเพื่อนอะตามมา พอเขาหันไปดูด้านหลัง เงานั้นก็หายไป พอเห็นแบบนั้นคุณบิวก็รู้สึกใจไม่ดีแล้ว ก็เลยตะโกนเรียกอาจารย์ว่า อาจารย์ อาจารย์อยู่แถวไหนครับ อาจารย์ก็ตะโกนมาจากในป่าบอกว่ากำลังเก็บตัวอย่างอยู่ คุณบิวก็บอกว่า อาจารย์ครับ กลับกันเถอะครับ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีแล้ว อาจารย์ก็เลยบอกว่า โอเค โอเค วันนี้เก็บตัวอย่างได้เยอะแล้ว แล้วก็กลับโรงแรมกันเถอะ ทุกคนก็เลยตกลงกลับโรงแรมกันก่อนนะคะ คุณบิวก็เลยบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ คืนนี้อาจารย์มานอนเป็นเพื่อนผมหน่อยนะ ผมกลัวมากๆเลย อาจารย์เขาก็รับคำค่ะ แต่พอมาถึงนะ อาจารย์เขาหัวถึงหมอนแล้วก็นอนกรนหลับไปก่อนเลย จนคุณบิวอะหลับไปตามเสียงกรนของอาจารย์ แต่หลับไปได้สักพักหนึ่ง คุณบิวเขาก็สะดุ้งตื่นเพราะว่าเขาปวดฉี่ค่ะ ตอนที่ลุกขึ้นมาฉี่คุณบิวเห็นว่ามันมีแสงเข้ามาจากผ้าม่านนะคะ เขาก็เลยเดินไปเพื่อที่จะปิดผ้าม่าน แต่ตอนที่คุณบิวจะปิดอ่ะ คุณบิวเห็นว่าข้างล่างอ่ะมันมียายคนหนึ่ง เป็นยายคนเดิมกับในฝันเขาเลย ยืนมองคุณบิวจากข้างนอก แต่ยายเนี่ยยิ้มแล้วฟันของแกแหลมๆ แล้วน้ำลายแกก็ไหลลงมาตรงคาง มันไหลออกมาผสมกับเลือดแกเยอะมากๆเลย คุณบิวก็ยืนมอง ยายก็ยืนมอง แล้วสักพักหนึ่งนะคะ ยายค่อยๆก้าวถอยหลังค่ะ ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง ก้าวที่สาม แล้วยายก็พุ่งตัวเข้ามาหาคุณบิวเลย คุณบิวเห็นแบบนั้นนะ หลับตาปีเลยคิดว่าไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วแน่ๆ แล้วสักพักหนึ่งนะ มันเหมือนมีลมปะทะหน้าคุณบิวแล้วก็ได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาก เสียงกรี๊ดร้องโหยหวน แล้วก็เสียงอะไรสักอย่างวิ่งเข้าไปในป่า คุณบิวได้ยินแบบนั้นก็เลยลืมตาขึ้นมาแล้วก็เห็นว่ายายวิ่งเข้าป่าไปแล้ว ทุกอย่างอ่ะมันเกิดขึ้นเร็วมากๆ คุณบิวเขากลัวก็เลยรีบปิดม่านแล้วก็ไปนอนคลุมโปงจนถึงเช้าเลย พอเช้าอาจารย์แกก็ไปเช็ครถนะคะ ตอนที่แกเช็ครถแกบอกว่าแกเห็นเหมือนมีกองเลือดกองหนึ่งอะอยู่ข้างหน้าต่าง แกก็บ่นว่าใครมาทำเลือดหก คุณบิวก็คิดว่ามันได้เวลาที่แกต้องเล่าแล้วแหละ แต่พอแกเล่าทั้งหมด อาจารย์ก็บอกเหมือนเดิมค่ะ บอกว่าไร้สาระ คุณบิวก็เลยคิดว่าต้องหาทางแล้ว เดี๋ยวแกไปถามป้าแม่บ้านดีกว่า พอแกไปถามป้าแม่บ้าน ป้าแม่บ้านบอกว่า คุณรู้ไหม ป่าที่พวกคุณไปอ่ะ มันมีวิญญาณของปอบอยู่นะ และป้าก็เล่าเสริมต่อว่า คือเมื่อเดือนที่แล้วมันมีคนหากบหาเขียด หาของป่าไปหาที่ป่าแห่งนี้แหละ แล้วพอกลับมาอาการเขาก็เปลี่ยนไป อยากกินของดิบ อยากกินของสด แล้วก็เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่นานหลังจากนั้นคนคนนี้ก็เสียชีวิตนะคะ แต่ญาติเห็นว่าท้องของคนเสียชีวิตเนี่ยมันบวมบวมแบบบวมมากๆ เขาก็เลยส่งไปตรวจสอบ พอตรวจสอบสรุปมาได้ว่า ตับไตไส้พุงของผู้ตายคนเนี่ยหายไปหมดเลยค่ะ ป้าแม่บ้านก็เลยบอกอีกว่า คุณบิวน่าจะมีของดีนะ เพราะว่าปอบมันเข้ามาทำอะไรคุณไม่ได้ ไอ้ปอบตัวเนี่ยมันกำลังหาร่างที่สมบูรณ์ มันจะมาสิงร่างแล้วก็มากิน คุณบิวเขาก็เลยคิดว่าของดีเหรอ เขามีของดีอะไรอะ แล้วเขาก็เลยจับจับที่ตัวนะคะ แล้วก็หยิบสร้อยพระเส้นหนึ่งออกมา แล้วก็ถามป้าแม่บ้านว่า อันนี้หรือเปล่าครับ ป้าก็ตอบว่า ใช่ใช่ใช่ อันนี้แหละที่ช่วยคุณไว้ ไม่งั้นคุณอาจจะไม่รอดแน่ๆ หลังจากที่ทราบเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณบิวเขาก็เลยชวนอาจารย์กลับมหาลัย แล้วก็ไม่เคยกลับไปที่ป่าแห่งนี้อีกเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน เราว่าเรื่องเกี่ยวกับในป่าเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่น่ากลัวมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ